สวัสดีค่ะนะคะจัดรายการอยู่นะคะจัดรายการในช่วงบ่ายนะคะ เปิดเพลงผิดนะคะจัดรายการเพลงลูกทุ่งแต่ว่านะคะพอดีว่ามันเป็นชื่อเพลงที่คล้ายๆกับเพลงลูกทุ่งแบบแนวอินดี้นะคะแล้วอ้อมคิดว่าเขาแบบว่าร้องจากจากเมื่อก่อนเป็นผู้หญิงร้องแล้วผู้ชายร้องคิดว่าเขาร้องแบบแบบเป็น cover version นะคะอ้อมคิดว่าเขามา cover อ้อมก็เลยเปิดเพลงปรากฏว่ามันไม่ใช่เพลงลูกทุ่งมันเป็นเพลงสตริง <laughs> กลายเป็นว่าจากรายการเพลงลูกทุ่งกลายเป็นเพลงสตริงเฉยเลยทีนี้นะคะดีเจเปิดเพลงผิดนะคะ ทำไง ทำไงจะแก้สถานการณ์อย่างไรนะคะก็ก็ไม่ต้องทำอะไรค่ะก็ปล่อยไปเลยหนึ่งเพลงแล้วหลังจากนั้นก็ หาเลือกเพลงที่มีแนวแบบใกล้ใกล้เคียงกันก็อาจจะเป็นลูกทุ่งกึ่งเพื่อชีวิตนะคะมาเหมือนกับว่าไม่ให้มันแตกต่างกันมากก็อย่างเช่นถ้าหากว่าเป็นเพลงสตริงที่เราปล่อยหลุดไปอย่างเงี้ยนะคะแล้วทีนี้เนี่ยมาเป็นเพลงหมอลำเลยมันมัน มันข้ามนะคะมันต่างกันมากเกินไปนะคะก็จะไม่ดีนะคะคือคนฟังอาจจะรู้สึกแบบปรับอารมณ์ตามไม่ทันเพราะฉะนั้นเราก็จะมาในแนวแบบลูกทุ่งกึ่งเพื่อชีวิตนะคะ เพื่อที่จะค่อยๆปรับอารมณ์ ให้เข้าสู่โหมดลูกทุ่งอีกครั้งหนึ่ง โอเคนะคะได้ละได้ละแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าดิจ้อมเปิดเพลงผิด อ่าก็เลยเอาแนวเพลงที่แบบใกล้เคียงนะคะใกล้เคียงกันมีแบบว่าเขาเรียกว่าเป็นเป็น ทำนองจังหวะนะคะเนื้อเพลงทำนองจังหวะนะคะแนวเพลงที่ใกล้ๆกันนะคะมาเพื่อที่จะให้ค่อยๆปรับอารมณ์คือไม่สามารถที่จะปรับแบบก้าวกระโดดได้นะคะถ้าหากว่าเป็นเพลงที่แตกต่างกันมากนะคะคนฟังจะรู้สึกปรับตามไม่ทัน โอเคได้ได้แล้วได้แล้วนะคะลงตัวนี่คือการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า <laughs> กลายเป็นว่าแบบจัดรายการแล้วเปิดเพลงผิดเฉยเลยนะคะนี่คือผลของการไม่ได้เช็คฟังเพลงก่อนบางทีเห็นเหมือนกับว่ามีเพลงที่เขาปล่อยมาใหม่นะคะแล้วก็คือเปิดเลยนะคะลงเลยอย่างเงี้ยนะคะก็เลยเจอเหตุการณ์แบบนี้นะคะโอเคแก้ไขสถานการณ์ได้แล้วนะคะไม่มีอะไรชิวๆค่ะชิวไปนะคะเดี๋ยวจัดรายการต่อกันนะคะ ก็ ชิลได้นะคะทุกอย่างลงเอยด้วยดีนะคะ <laughs> โอเคจัดรายการต่อกันค่ะนะคะไปละค่ะบ๊ายบาย